วิถีเกษตรกรยุคใหม่ฝากเพื่อนกดไลค์เกษตรสตอรี่ขอบคุณที่ subscribe ช่องเกษตรสตอรี่
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมจะมาเว้าถึงอาการ ลูกงัวนะครับที่เป็นลัมปีสกินแล้วนะครับผม อาการของลูกงัวที่ลำแต่ที่เป็นลัมปีสกินนะครับผมเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเลยครับผม เขาเป็นเริ่มแรกเขาจะติดเร็วนะครับตุ่มเขาจะทั้งตัวเลยครับผม ตุ่มเขาจะขึ้นทั้งตัวเลยครับโดยเฉพาะงัวผู้แล้วนะครับ สิ ผมสังเกตมาแล้วสิมีการตายหลายกว่างัวแม่นะครับลูกงัวที่เป็นตัวผู้นะครับผม ที่ตุ่มเขาจะขึ้นตามลูกอัณฑะตามระหว่างขา นะครับสำหรับงัวลูกงัวตัวผู้นะครับ แล้วตรงอ่าตรงต่อมน้ำเหลืองนะครับผม ตรงระหว่างหูนี่ครับทั้งสองข้างครับผม เขาจะอักเสบเขาจะอ่าเขาจะบวมขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงอ่าจมูกนะครับตรงจมูกเขานะครับมาหาปากนี่ครับผมจะบวมนะครับ บางตัวจะจะเป็นแผลแตกนะครับผม แล้วก็ แมลงวันนี่ก็ จะมักตอมของเขานะครับมักตอมมักจับนะครับผมต้อง ก็ต้องดูแลอีก ที่หนึ่งนะครับเป็นพิเศษจังหน่อยนะครับผม น้ำลายน้ำมูกนะครับจะไหลออกมาเป็นอ่าทันตัวใด เป็นหลายเนี่ยนี่จะออกมาเป็นฟองเลยครับผม ทั้งน้ำลายทั้งน้ำมูกนะครับจะจะไหลออกมาเป็นฟองเลยครับ สำหรับผมตัวนี้ผมก็ให้ยาลดน้ำมูกไว้แน่นะครับ แล้วก็ให้ยาแก้อักเสบ มือใดมีอาการก็ให้ยาแก้ไขไปนะครับผม ตุ่มเขาจะขึ้น เต็มหูเลยฮะหูเขาจะงอเลยครับผมเดี๋ยวนี้ครับบ่เป็นสภาพเดิมนะครับ อาการหายใจนี่คือติดขัดครับ อาการหายใจติดขัดครับเหมือนกับอ่า รูโพรงจมูกเขานี่จะจะตีบเขาครับอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับผมเพราะว่า เขาจะหายใจติดขัดนะครับ จะมีเสลดพวกเสลดพวกน้ำลายนี่หลายครับผม ตุ่มนี่โดยเฉพาะงัวผู้แล้วนะครับตุ่มนี่ เต็มทั้งขาเลยนะครับจังตัวนี้ครับแล้วก็หลายๆตัวที่ผมเห็นมาครับ ตุ่มนี่โดยเฉพาะงัวลูกงัวตัวผู้แล้วนะครับ เขาจะตุ่มหลายเป็นพิเศษเลยครับผม จังเจ้าตัวนี้นะครับ เต็มหมดเลยครับผมเหลือแต่เล็บ เหลือเล็บหม่องเดียวครับที่บ่เป็นนะฮะ นอกนั้นเต็มหมดเลยครับผมทั้งตัวเลยครับ แมงวันก็จะเขาจะมาจับนะครับสร้างความรำคาญให้เขานะครับผม ผมก็จะเอายาตัวนี้นะครับ ผสมกับน้ำนะครับผม ผสมกับน้ำ อ่าเช็ดให้เขานะครับ สงสารเขาครับผมจะเช็ดยังไง รักษาไปตามขั้นตอนนะครับ อ่าลูกอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคแล้วพออะไรวันให้ลูกพออะไรวันนะครับ น้ำตาเขานี่จะไหลอยู่ตลอดเวลานะครับผม ไหลก็จะจะแห้งครับจะแห้ง จับแห้งเป็นนะครับต้องเช็ดให้เรื่อยครับผมเช็ดแห้งกับบ่ได้ครับ เขาจะออกอาการเจ็บให้เห็นเลยครับผม คอยเช็ดเอาครับ
วีสตีลเมทัลซัพพลายจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายหลังคาเหล็กสันไทยมีทั้ง
ก็รักษากันมาแบบนี้อยู่
แผ่นเดียวลอนสำเร็จรูป
หลายมือแล้วครับ
ลอนซากุระมีจำหน่ายที่เดียวใน
ก็บ่อยากออกห่างเขานะครับผม
ร้อยเอ็ดหลังคาเหล็กพียูโฟมอัลตร้าคู
คอยพยายามอะไรแมงวัน แมลงที่มาตอมมันครับเขาให้เขานะครับ
เหล็กรูปพรรณเหล็กกรอบ